ตัวอย่างพี่นาคสามแบบเต็มๆมาแล้วนะฮะอ่ะเป็นไงไปดูกันเลยครับ โว้ถ้ำนาคานะฮะไป คราวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ
พวกมันทิ้งมึงไปแล้ว
โอ้
พี่เฟิร์ส พี่มนุษย์
ว้าว มีทั้งผีมีทั้งพญานาคโอ้ my god ผลงานใหม่จาก Five Star Production นะครับผมรอบนี้มาเต็มนะฮะจัดหนักเฮลิคอปเตอร์ส่งมาแต่ไกลนะฮะมา ด้วยตัวละครเดิมๆนะฮะบวกกับเรื่องราวใหม่ๆโอ้โห ถ้าจำได้นะจะมีตัวละครไอดอลเกาหลีด้วย
แม่หรือพ่ออ่ะ
โอ้เนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
เนนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเนนพี่เป็นเมียครับ
แล้วพวกอีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอ่ะ เมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไลเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับแล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
มีศพคนเกาหลีด้วย ความเฮี้ยนความหลอนตามมาโอ้
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
คิวเทนี่แบบว่าน่าจะมาแย่งซีนนะเนี่ยเอาจริง
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว วัดริมน้ำโขงครับ
ในใน part ความหลอนก็จะมีความแบบ
เขาให้พ่อนาคอะ ใส่กำไลที่ข้อเท้า
โอ้จะมีความคราฟอยู่เนาะ
ใครลักของกูไป กูเอาตาย
เอาแล้ว
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ภาพดูจริงจังมากนะฮะ
ห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
มึงลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
งั้นเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าครับ
ผมไปต่อเหอะเดี๋ยวผีมันตามทันอะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเนนเรามีพระนาคปกไปสู้กับมันอีแบบแบบชอ
นี่ไง พาหาย
อีแบบแบบ
เอา พระหายนะฮะโอ้ my god นะฮะเออลองดูนะครับว่ารอบนี้นะฮะเขาจะสู้กันยังไงนะครับก็คือนี่ก็จะมีผีทั้งตัวละครใหม่ด้วยแล้วก็ยังมีพญานาคด้วยนะฮะโอ้โหแล้วได้ข่าวว่าไปถ่ายกันที่อีสานนะฮะก็เรียกได้ว่าถ่ายถ้ำนาคาถ่ายแบบว่าทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามตรงนั้นนะฮะแบบดูแล้วมีความจัดเต็มมากๆนะครับทั้งในเรื่องของ location แล้วก็ในเรื่องของที่ขนนักแสดงมาหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับที่แบบจะมาสร้างสีสันด้วยความที่ว่ามันจะมีความแบบไม่ใช่หลอนๆน่ากลัวอย่างเดียวแต่ว่ามันก็จะมีความตลกโปกฮาด้วยนะฮะดูจากตัวหนังเองก็จะมีความแบบน่าจะเรียกเสียงหัวเราะได้ในหลายๆฉากเหมือนกับที่สองภาคแรกทำได้นะแล้วก็แน่นอนว่าสองภาคแรกก็ทำรายได้ที่แบบโอ้โหเรียกได้ว่าหลักร้อยล้านนะฉะนั้นมาดูกันที่ว่าภาคนี้ ที่มีพญานาคมาด้วยจะเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหนังนะครับใครที่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวอย่างเต็มตัวนี้นะฮะรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปดูในโรงหรือยังนะฮะอ่ะมาลองคุยเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่ชอบ reaction อย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube หรือ Big Napat ใน TikTok นะครับกระซิบก่อนว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์พิเศษแบบ Exclusive จากพี่นาคสามมาให้ดูในช่องของผมด้วยนะครับจูจูจูอ่ารีบกดติดตามแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมารอดูกันครับ